สวัสดีครับผมนะครับตอนนี้อยู่ที่สำนักงานเซิ้งอีสานออนทัวร์นะครับวันนี้ผมพามาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นนะฮะณตอนนี้นะครับตอนนี้ อยู่ในช่วงของเวลาเกือบเกือบเที่ยงนะฮะ อยู่ที่สำนักงานเซิ้งอีสานนะครับวันนี้มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกลดหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้อยู่บนท้องฟ้านะครับผม สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับณที่แห่งนี้อยู่ที่ สำนักงานเซิ้งอีสานบ้านใหม่ตำบลสามแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับนะฮะเดี๋ยว ส่งรถให้ดูเลยอยู่ที่บ้านผมจริงๆครับผมนะตอนนี้เนี่ยครับรถแห่ยังจอดอยู่นะฮะ แหมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ดูได้ที่บ้านเรากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะท้องฟ้า โอ้โห เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์พอสมควรนะครับผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ นี่ครับ ครั้งแรกเลย สวยงามนะครับจะมีแสงสว่างเนี่ยฮะแสงสว่างมา ในขอบขอบดวงอาทิตย์นะครับจะมีเงาสีดำนะฮะ แล้วก็มีประกายไฟอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนมีดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆอีกดวงนะฮะ สวยงามครับผม บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะอันนี้คือครั้งแรกของผมที่เห็นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวซูมมาอีกนิดหนึ่งนะฮะซูมกล้องมา โอ้โห นี่ครับ อ่าฮะเอาไว้ ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมกันนะครับอันนี้ผมถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเดี๋ยวจะไปลง YouTube ให้พี่น้องได้ชมกันนะฮะ ท้องฟ้า ที่ งงงวยนะครับ ภาษาชาวบ้าน ผมถามพี่สาวบ้านข้างๆบอกว่า นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับโอ้โห อืม นะครับนี่คือดวงอาทิตย์ของเรารู้สึกว่าจะเริ่มจางแล้วนะครับตอนนี้ แสง สะท้อนตรงกลางก็ จะมีเหมือนดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆนะครับ พี่น้องสามารถดูได้นะครับณตอนนี้เนี่ยฮะณบ้านของเราเองเลย อ่าสวยงามนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านผมนะครับบ้านใหม่ตำบลสามแวงนะครับนี่คือต้นไม้ แล้วก็ ศาลาบ้านนะครับ แผ่นกล้องขึ้นบนนะครับก็จะเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับนี่คือ เอ่อ พี่สาวก็บอกพระอาทิตย์ทรงกลดนะฮะไม่รู้ถูกถูกไหม <laughs> สำหรับนักนักดาราศาสตร์นะครับเขาเรียกอะไรนี่ผมไม่รู้นะผมก็เรียกไปตามพี่เขาบอกมานะฮะ อ่าสำหรับท่านที่ยังไม่เห็นนะครับณตอนนี้นะครับก็ยังดูได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะนำไปลง YouTube ให้ดูนะครับนี่คือ แสงพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับที่อำเภอห้วยราชบ้านใหม่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าสำนักงานเซิ้งอีสานแน่ โอ้ ยังอยู่อีกนานนะ พระอาทิตย์นี่อยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของเงาสีดำนะครับมาเป็น ทึบๆคล้ายๆดวงจันทร์นะฮะแล้วก็มีแสงสว่างประกายออกด้านข้าง สวยงามมากครับผม เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะครับผมที่ ช่อง YouTube เซิ้งอีสานออนทัวร์นะครับฝากพี่น้องกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์ทรงกลดนะฮะที่ ประเทศไทยของเรานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายแต่เพียงเท่านี้นะรู้สึกสายตาเริ่มจะ แสบๆแล้วนะครับจ้องดวงอาทิตย์นะฮะ มองไม่เห็นครับผมฝากอย่าลืมฝากรถแห่เซิ้งอีสานด้วยนะครับอยู่ด้านล่างครับผมเนี่ยมีงงมีงานติดต่อรถแห่ได้ครับผม